ต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ ระหว่างเชลซีพบกับแอสตันวิลล่าราคาต่อรองเปิดมาที่เชลซีต่อ 1 ลูก เชลซีเตรียมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของทีมแอสตันวิลล่าโดยเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การนำทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดแม้ว่าสภาพทีมนั้นจะดีขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ทว่าทิศทางของผลงานนั้นก็เป๋ไปเยอะเลย เกมที่แล้วก็เป็นการแพ้มาต่ออาร์เซนอลทำให้ผลงานตลอด 4 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการแพ้มาถึง 3 เกมอีกด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยผลงานในการเฝ้าบ้านตลอด 10 เกมหลังสุดกับทุกรายการของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใคร ส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าภายใต้การนำทีมของดีนสมิธสภาพทีมนั้นจะขาดไทรอนมิงที่ติดโทษแบน ส่วนรอสบาร์คลีย์นั้นก็หมดสิทธิ์ลงสนามนะครับเพราะเจอต้นสังกัดตัวเอง ซึ่งในส่วนของผลงานทีมนั้นก็ยังคงไปได้สวยนะครับเกมที่แล้วเนี่ยก็เป็นการเก็บชัยมาได้เหนือคริสตัลพาเลซทำให้ตลอด 7 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็ยังคงไม่แพ้ใคร ดูแล้วเกมนี้เชลซีคุณภาพในการเฝ้าบ้านนั้นทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ทว่าผลงานพักหลังนั้นเป๋ไปเยอะเลย ดังนั้นเกมนี้ทีมเยือนกำลังแรงมาน่าจะมีลุ้นแต้มไปได้ครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสกอร์ที่คาดแอสตันวิลล่าบุกมาเสมอเชลซี 1-1